ศักดาหารทุกพระองค์จงทรงพระกรุณาช่วย อภิบาลบริรักษ์แด่ คุณพิษณุทิยานาคนัญชา คุณทักษณาทิยานาคนัญชา คุณวรายุรักษกุลสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหากา อิมัสมิง พระวันตุเต ทุติยัมปิ อัคคีพาหูบุพผัง อาหังวันทา อาจาริยัง สัพพไสยัง วินาศสันติ สิทธิพระประชา อิมัสมิงพระวันสิทธิพระวันตุเต ขอสรรพพรทั้งหลาย จงประสิทธิ์อย่าช้าให้เสร็จสมดังข้า พรั่งพร้อมนี้เถิน โตก็ตอบท่านเชิญเชิญและเชิญพระสงฆ์เชิญ อิติพุทธะเชิญเชิญพระราหูผู้เป็นพระเจ้าทั้ง12พัดทุกสารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัย สารพัดเสนียดจังไรอย่าได้มีภัยมีแต่ชัยมงคล กุมโทษเดโทสาวิญญาณสัมปันโน ต่อไปนี้ให้กล่าวตาม สีสี สิทธิฤทธิเดโชชัย เดชะคุณพระรัตน์ที่ท่านได้สั่งสอนมา ขอคุณครูจงรักษา ให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข อัคคีพาหูบุกผัง อาหังวันทา อาจา อิมัสมิงพระวันตุเต วางมือ อารายะเอหิ สัทธายะอาคัจฉันตุปริภูชันตุสวาหายะนามามิศิรสานาโค ปะลักสกุล ชัยยะ หโรหะเตโช ขอพรท่านท้าววัชรีเทเวศจอมเทวินจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโกจะ จะสังวาทิตังวาทิตังวานิสินตังวาเสย เทพยดาในสถานเบื้องบน จงมาสถิตแห่งสกลกาย กำจัดเสียซึ่งเสนียดและจันไร สัพพเคราะห์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆ ขอให้วินาศสันติ สีสี วันนี้เป็นวันดี ขอให้เจริญสีสุขสวัสดิ์ ตั้งใจปฏิพัทธ์ นมัสการพระชินสี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า ประนบนิ้วดุษฎี คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้าและเพลางาย จะได้เจริญรุ่งเรือง ว่าแม่จะ ออกดอกออกผล พี่แพรพี่แพร
ป้องเห็นป้อง เห็นพี่กุ๊กไหม